ไฮไฮสวัสดีค่ะ อยู่กับเมย์เหมือนเดิม วันนี้เมย์จะพาเพื่อนๆไปแถว Trastad นะคะ ไกลจากบูคาเรสต์นิดนึง ไม่ไกลกันมากนะ วันนี้จะพาลงทะเลนะ แต่ไม่ได้ลงไปเล่นน้ำนะ แต่จะพาไปดูทะเลเฉยๆ วันนี้บรรยากาศครึ้มหน่อยนะ สามถึงสี่ องศาไม่มีแดดนะคะ แต่ค่อนข้างจะหนาวนิดนึง บรรยากาศตามภาพเลยค่ะ เดินลงมาถึงเกือบถึงทะเลแล้วอะ จอดเก่ง จอดถ่ายเก่งจริงๆเลยนะเมย์เนี่ย คือให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆแถวทะเลนะ จะเห็นว่าวันนี้น้ำค่อนข้างที่จะลงนะคะ ลมแรงอยู่นะ หนาวอยู่วันนี้ อากาศวันนี้ผิดกับเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานคือแดดดีมาก พอมาวันนี้คือครึ้มเลย ให้ฟังเสียงนกค่ะ คือบรรยากาศมันฟินมันดีต่อใจเหมือนเดิมละค่ะ อ้าว หันมาเจอเมย์นิดนึงยังไงต่อ อืม ให้เห็นเมย์หน่อยนึงค่ะ เหมือนเดิม มาทะเลทีไรเมย์ชอบเอาหินปาลงน้ำ ใครเป็นเหมือนเมย์บ้าง เล่นเป็นเด็กไปเลยนะเมย์อะ ชอบมาก เมย์ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะคะ คือมันดีต่อใจ ไม่รู้ว่าเมย์ชอบธรรมชาติชอบทะเล โบกมือไปหนึ่งที โอเค ให้ดูบรรยากาศต่อค่ะ วันนี้น้ำลงนะ มีลมนิดหน่อย แล้วก็ครึ้มไม่มีแดดนะ รวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่เวลามีคนขับรถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย จะชอบจอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าวิวมันสวยมากนะ ช่วงหน้าร้อนจะสวยกว่านี้อีก เมย์ เมย์พยายามเดินมาใกล้ๆน้ำนะ เพื่อจะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็น เมย์ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ไอ้ต้นเนี่ย แต่ว่าเมย์ขอเรียกว่า ขอเรียกว่าต้น ต้นไม้ทะเลแล้วกันนะ อ่ะ เมย์ซูมให้ดูใกล้ๆ มันสวยอยู่นะ แต่มันก็แอบน่ากลัวนิดๆนะ มันจะคล้ายๆสาหร่ายทะเลไหม ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วรู้นะคะ เขียนมาใต้คอมเมนต์ให้เมย์หน่อยว่ามันชื่ออะไร อ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง คือเมย์อยากจะบอกว่าเมย์อยู่ติดธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ตำบลที่เมย์อยู่ก็ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราก็เหมือนแบบชนบทอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูทะเลเสร็จนะ เมย์จะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง พาไปดูวัว เขาปล่อยวัวออกมาแล้ว เมย์เห็นแวบๆ แต่ตอนนี้เพื่อนๆดูทะเลไปก่อนเนาะ คือน้ำใสมากเลยนะคะ แต่น้ำเย็นมากเลย แล้วแน่นอนต้องมีคนถามเมย์ชิมน้ำให้ดูหน่อย เมย์ไม่ชิมนะคะ เมย์ไม่กล้ากิน เมย์เลยไม่รู้มันเค็มหรือมันจืด แล้วเพื่อนๆดูคลิปนี้คือมันสวยมากเลยต้นไม้ที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ย คือมันบรรยากาศทะเลทะเลเลยอะค่ะวันเนี้ย อ่ะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะ มันพลิ้วสวยมากเลยอะน้ำใสนะคะ หน้าร้อนจะสวยกว่านี้อีกนะจะบอกให้ เมย์ชอบมาตรงนี้นะเพราะว่าเวลาหน้าร้อนน่ะ คือมันสามารถมานั่งปิ้งไส้กรอกดูวิวทะเลภูเขาอะไรเงี้ยคือมันฟินมากนะ เมย์บอกแล้วว่าถ้าหน้าถ้าหน้าร้อนน่ะเมย์ก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปได้ไกลกว่านี้เพื่อนๆก็จะได้เห็นกว้างกว่านี้อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะพี่วัว เป็นวิถีชาวบ้านของคนแถวนี้นะตรงนั้นก็จะเป็นโรงขายฟืนนะ อ้าวพี่วัวจ้องหน้าเมย์แล้วหนึ่ง คงคิดในใจมึงถ่ายอะไรนักหนา วันนี้มีแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆดูกันให้จบนะ วัวก็ยังจ้องหน้าเมย์อยู่นะโอเค โอเค นางคงโกรธแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย